สวัสดีครับ Diablo 4 นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของ Open Beta แล้ว ก็ถือโอกาสมาแนะนำตัวละครแล้วกันนะครับ 5 ตัวฮะเผื่อใครยังไม่ทราบ 5 อาชีพเรียงตามลำดับมี Barbarian Necromancer Sorcerer Rogue และอาชีพสุดท้ายอาชีพ Druid แต่ละอาชีพก็มีจุดเด่นจุดด้อยในการเล่นช่วงแรกแตกต่างกันไป ใครที่ไม่เคยเล่นเกมในตระกูล Diablo ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วพอถึงในช่วงหลังแทบจะทุกอาชีพมันจะเก่งได้ใกล้เคียงกันหมดจากพวกบรรดา set item ทั้งหลายที่เราเก็บได้จากพวก monster และเอามา build character ของตัวเรา แต่ว่าในช่วงต้นช่วงเริ่มเกมเลยเนี่ยมันจะมีจุดเด่นจุดด้อย มันจะมีอาชีพที่เล่นง่ายเล่นยากแตกต่างกันไปอยู่พอสมควร อาชีพแรกที่เล่นง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ หรือว่าสำหรับการเริ่มเล่นเกมเป็นครั้งแรกเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามแต่ผมยกให้เป็นอาชีพ Necromancer ครับ อาชีพนี้ฮะจุดเด่นแรกเลยคือเราจะสามารถเรียก Skeleton หรือว่าเจ้าโครงกระดูกนี่ครับขึ้นมาช่วยเราต่อสู้ได้นะในตอนช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยก็จะสามารถเรียกโครงกระดูกขึ้นมาช่วยได้ 4 ตัวครับเป็นโครงกระดูกต่อสู้ประชิดระยะใกล้นะครับแล้วพอจนถึงเลเวล 15 เราจะเรียกเป็น Shadow Mage หรือว่า Skeleton ที่เป็น Skeleton สายเวทเพิ่มมาได้อีก 3 ตัว รวมทั้งหมดเป็น 7 ตัว การเล่นที่บอกว่าง่ายเพราะเนี่ยครับมันจะมีลูกน้องฮะคอยวิ่งไปช่วย แล้วก็มี skill ช่วยเหลือมากมายครับ สามารถระเบิดศพนะฮะทำให้จบเกมได้ไวมากๆ ถ้าเทียบกับอาชีพอื่น ซึ่ง skill พวกเนี้ยไม่ต้องอาศัย item อะไรมากมาย มันสามารถบิวได้ตั้งแต่แรกเลยครับ เป็นอาชีพที่ไม่ว่าจะลง dungeon หรือว่าเจอบอส เราก็ไม่ต้องกลัวโดนศัตรูลุมครับ นะฮะสามารถจบมอนได้ไวมากๆนะครับ เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่จริงๆ แอบหวั่นใจว่าพอเวลาเกมมันเปิดให้เล่นจริงๆ ตอนเดือน 6 Necromancer จะโดน nerf ลงหรือเปล่า แต่ณตอนนี้ยกให้เป็นอาชีพอันดับหนึ่งสำหรับใครที่คิดจะเริ่มเล่น Diablo ภาค 4 ใหม่ตั้งแต่ต้นเป็นอาชีพที่เล่นง่าย ไม่อยากจะใช้คำว่ามีความสมดุล เพราะว่ามัน OP ไปเยอะครับ ใช้คำว่าเป็นอาชีพที่ Overpower กว่าอาชีพอื่นเลยดีกว่า อาชีพที่ 2 ที่แนะนำคืออาชีพ Sorcerer ครับอาชีพนักเวทอาชีพจอมคาถา อันเนี้ยต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เก่งตั้งแต่เลเวลแรก ๆ ตัวบิวเนี่ยแทบจะสามารถใช้ได้ทุก skill ครับพูดง่ายๆว่ากดมั่วๆยังเก่งนะฮะเรื่องอัพ skill วิธีเล่นง่ายๆครับ แค่โยน Hydra เข้าไปก่อน เนี่ยครับแค่มี Hydra ก็แทบจะเก็บ monster ให้หมดแล้วครับ เวลามีศัตรูมาเยอะนะครับแค่ใช้ Hydra เนี่ยฮะมันจะเคลียร์ให้เราแทบจะหมดแล้วครับ แถมยังมีเกราะเวทช่วยป้องกันให้อีก จะเห็นได้ว่าจบมอนได้ไวไม่แพ้ Necromancer ครับ นี่ฮะ จบตัวบอสย่อยนะครับได้ไวมากจริงๆครับ ที่ 3 คืออาชีพ Rogue อาชีพ Rogue เนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ 2 แบบ คือจะเล่นแบบโจมตีระยะไกล หรือจะโจมตีระยะประชิดก็ได้ ขึ้นอยู่กับ build ขึ้นอยู่กับ set skill ที่เราใช้ออกขึ้นอยู่กับ item ที่มีด้วย ภาคนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าเราไม่ต้องสลับอาวุธไปมา คือจะเล่นโจมตีระยะไกลก็แค่ใส่ธนูเอาไว้ฮะ เล่นโจมตีระยะใกล้ก็มีตัวเนี้ยครับ ตัวมีดติดตัวอยู่ เวลาจะใช้อาวุธอะไรก็ขึ้นอยู่กับ skill ที่เรากดใช้เลยครับ อย่างในนี้นะครับผมเล่นเป็นสายธนูครับ ก็จะมีการวางกับดักอะไรด้วยนะครับ ศัตรูที่เข้ามาในวงล้อมกับดักเราก็ จะโดน damage ไปครับ การโจมตีก็ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกมากมาย สามารถทำการโจมตีอยู่ระยะไกลๆได้ สไตล์การเล่นอีกแบบก็จะเป็นการโจมตีระยะใกล้ สามารถพุ่งเข้าพุ่งออกไปโจมตีศัตรูได้นะฮะ แล้วเมื่อมีแต้ม skill หรือว่าเลเวลที่เยอะกว่านี้เนี่ย มันก็จะสามารถมี skill ช่วยเหลือที่มากขึ้นนะครับ อาชีพที่ 4 คือ Barbarian ครับ ผมพบว่าเวอร์ชั่นนี้เนี่ยอาชีพที่เน้นเรื่องโจมตีใกล้ฮะค่อนข้างจะเล่นยากกว่าในช่วงแรกๆนะ เหมือนกับมันต้องอาศัยพวก item ช่วยเหลือเยอะครับ คือคุณต้องได้ item ของดีๆ มาไว้ในตัวประมาณหนึ่ง เพื่อมาช่วยเพิ่มเรื่อง build character แล้วก็ต้องอาศัยตัวเลเวลอาศัย skill ช่วยเหลือเยอะกว่าอาชีพโจมตีไกล และอาชีพ Barbarian จะเป็นอาชีพที่สามารถพกอาวุธได้ถึง 4 ชิ้นในตัวครับ เช่นเคยนะ มันจะเลือกใช้อาวุธอะไรก็ขึ้นอยู่กับ skill ที่เรามีหรือ skill ที่เรากดเลือกใช้ การใช้อาวุธอันไหนบ่อยๆเนี่ยก็จะเพิ่มค่าความเชี่ยวชาญ จะเพิ่มค่าความเชี่ยวชาญนะพอ level up มันก็จะทำให้มีค่า stat นู่นนั่นนี่เพิ่มขึ้นมา โจมตีแรงขึ้นได้ค่า stat stun enemy ก็สามารถกดเข้ามาดูได้ครับ เป็นอาชีพที่เหมาะกับสายลุยฮะ แต่ละ skill ก็มีความน่าสนใจให้เลือกใช้ แต่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ พอมันเป็นอาชีพโจมตีใกล้ครับ มันก็จะมีความเสียเปรียบเรื่องการแบบต้องเข้าไปรับ damage ประมาณหนึ่ง ต้องมาดูตอนที่เจอศัตรูเป็นหมู่นี่นะครับ แต่พอมันมีของมีเลเวลในระดับหนึ่งก็จะเล่นง่ายขึ้นนะฮะ ครับต้องเอาหน้าเข้าไปแนบนะครับ มันก็จะรับ damage เยอะหน่อยครับ และอาชีพสุดท้ายที่บอกเลยว่าช่วงต้นเกมเล่นยากที่สุดแล้วครับ นั่นคืออาชีพดรูอิดจริงๆแล้วจุดเด่นของอาชีพดรูอิดในภาคก่อนๆเนี่ยคือการโจมตีที่แปลงร่างเป็น werewolf หรือหมาป่า แล้วก็แปลงร่างเป็นหมี หมีจะโจมตีช้าแต่ว่าโจมตีแรงกว่า หมาป่าเนี่ยจะโจมตีได้ไว แต่พอมาเป็นภาคนี้บอกเลยว่าถ้าคุณจะเล่นสายหมาป่าหรือว่าเล่นสายหมีเนี่ยของคุณต้องถึงจริงๆครับ ถ้าคุณจะเล่นตัวนี้ให้เก่งๆก็ต้องมีสักประมาณเลเวล 20 กว่าขึ้นไป แล้วของในตัวต้องแน่นในระดับหนึ่ง แต่ช่วงแรกๆอาจจะต้องไปเล่นเป็นตัว Earthen หรือว่าเป็นพวก skill สาย Earth skill สายดินทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละครับ มันจะช่วยทำให้คุณสามารถเล่นดรูอิดได้ง่ายขึ้น แล้วพอเราเรียกหมาป่าออกมาช่วยโจมตีได้เนี่ย มันก็เหมือนกับจะมีตัวล่อ จะมีตัวช่วยทำ damage เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัวก็เล่นง่ายขึ้นอีก มันค่อนข้างจะจบ monster ช้านะฮะ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ลองดูตอนมันสู้กับบอสดูนะครับ ว่าจะยากง่ายขนาดไหน ใช้เวลานานพอสมควรทีเดียวเชียวครับ กับการตีบอสนะฮะ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งทีเดียวเชียว ก็ผ่านพ้นครบไปหมดแล้วนะครับ ทั้ง 5 อาชีพ จะเห็นได้ว่าเลเวลตรงนี้เนี่ยทุกตัวละครผมยังเล่นไม่เต็ม cap 25 ตามที่ช่วง beta มันเปิดให้เล่นก็ทดสอบหลาย ๆ อาชีพแล้วได้ผลในการเล่นยากง่ายมาประมาณนี้ ต้องบอกว่า 1 เลยเนี่ย เกมนี้ทุกอาชีพสามารถเก่งได้ทั้งหมดในช่วง late game ขึ้นอยู่กับ item ขึ้นอยู่กับ set build ตัวละครของคุณ เพียงแต่ว่าในช่วงต้นๆ ที่แนะนำให้ดูคือมันจะมีอาชีพที่ได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เกมมันเปิดจริงๆเนี่ยมันจะมีอาชีพไหนโดน nerf โดน buff หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง skill เปลี่ยนแปลงอะไรยังไงของตัวเกมของตัวละครไปกี่มากน้อย แต่เอาเป็นว่าจากที่ทดสอบมานะครับในช่วง Open Beta ก็เรียงลำดับอาชีพเล่นง่ายไปจนถึงเล่นยากได้ประมาณนี้ใน 5 อาชีพที่ตัวเกมมีให้เลือก ใครที่สนใจเกม Diablo 4 อาจจะไม่ได้เล่นช่วง Open Beta ก็ไปรอวันที่ 6 เดือน 6 ครับ เกมจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ หวังว่าการแนะนำอาชีพในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่บ้างไม่มากก็น้อย ยังไงฝากติดตามช่อง Devil Review กันเช่นเดิมนะครับ จะสรรหาทริคดีๆของเกมต่างๆ มาแนะนำอยู่เรื่อยๆ